ดองเขาเรียบร้อยแล้ว โอเค เอาน้ำยานางเทลงไปเลย ประมาณนี้สวยงามมากเลย แซ่บแซ่บแซ่บหอยเขา ตามด้วยผักกะแยงกับผักอีตูดอกหอมบัว เพราะว่าผักอีตูแล้วก็ผักกะแยงหรือว่าผักอีมาตักกันเลยค่ะพี่น้องโอ้ยหอมขนาดเลย หอม ในรอบประมาณ7 ปีได้แล้วมั้งเนาะ7 ปีหรือ8 ปีพี่น้องสบายดีพี่น้องพบพ่อกับช่องสาวลาวพาเฮ็ดพาแซ่บอีกแล้วจ้ามื้อนี้มีเปิดกล้องมาก็เห็นอันของแซ่บมาแต่ไกลเลยพี่น้อง มื้อนี้เขา <laughs> มีของมาจากสปปลาวบ้านเฮาเนาะ ของฝากจ้าพี่น้องนี่หอยหอยยังก็หอยปากกว้างหรือหอยขั่วเนาะ
หอยปากกว้างบ้านเฮา
หอยขั่วบ้านเฮานี่หอยแบบคล้ายๆหอยปังแต่บ่แม่นนะนี่เห็นบ่
หอยบ้านเดิมหอยปากกว้างน้องหอยปัง
อันนี้คือยังไม่ได้แช่น้ำเก็บไปกินหลายมื้อได้เลยพี่น้องเด้อแต่นี่อันนี้เตรียมจะแกงแล้วพี่น้องไปแช่น้ำให้ดินมันพุออกมาแล้วก็ไปล้างให้สะอาดทีนี้แม่เขาก็มาตัดก้นหน่อยหนึ่งเนาะไม่ต้องตัดหลายเลยมันสิออกไปเบิด <laughs> นี่มียานางแล้วก็มีอันเห็ดหูหนูแล้วก็มีผักขะแยงจ้ะพี่น้องวันนี้เราจะเตรียมแกงเนาะพี่น้องเนาะนี่มีบวบน้ำจ้ะพี่น้อง โอเคจ้าแล้วก็พริกบานเฮานี่งามงามเสียดายบ่มีพริกแดงเลยเนาะถ้าพริกแดงนี่เขาสิเอาไปหว่านเอาไปกาได้ เอาไปเพาะพันธุ์ได้จ้ะพี่น้องเอาไปปลูกแต่เมื่อวานเนี่ยเอาไปปลูกแล้วแหละไม่รู้มันจะขึ้นหรือเปล่าอันนี้มีมะถั่วแห่น้ำจ้ามะถั่วแห่งามขนาดเลยเป็นตาแสบบ่ สีดำเนาะแบบนี้อันนี้น้ำผักใช่ไหม
อืม
ไว้ใส่แจวนะคะตำแจวเนาะพี่น้อง
ยอดใช้กันตักหัว
ของฝากจากยาเลยจ้ะเด้อบ้านโนนศิลาแขวงคำม่วน โอเคอีกทีหนึ่ง ทำการแกงหอยใส่หน่อไม้ดองค่ะพี่น้องนี่หน่อไม้ดองแก้วล้างเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ไปต้มก่อนนะคะไปต้มหน่อไม้ดองให้เขา จืดสักหน่อยบัดที่นี่ เขาไป ตีก้นหอยเสร็จเรียบร้อยไปเคาะเรียบร้อยแล้วพี่น้องเขาก็ทำการแกงเลยจ้ะพี่น้องมาดูขั้นตอนต่อไปเลยนี่เด้อ อันนี้ข้าวเบื่อหรือว่าข้าวสารที่เขาแช่นะพี่น้องแล้วเขาก็เอาไปตำก่อนตำให้แหลกสักหน่อยค่ะข้าวสารเสร็จเรียบร้อยหรือว่าข้าวเบื่อเรียบร้อยเขาก็ใส่อันนี้ลงไปเนาะพี่น้องสักหน่อยเนาะมีหอม แล้วก็พริกแดงนี่ของเขาเองนะจ๊ะเนาะอันนี้ของฝากเพิ่นอยากได้สีสันก็เลยไปหามาจ้ะพี่น้อง นี่ขั้นตอนแล้วก็ผักขะแยงแล้วก็มีผักอีตูค่ะพี่น้องแล้วก็บัวจ้ะพี่น้องเอาไว้ใส่เนาะอันนี้พอบ้านเป็นคันน้ำยานางให้เรียบร้อยแล้วจ้ะเดี๋ยวจะมาเอาสิไปแกงกันเลยจ้ะพี่น้อง แล้วพี่น้องเขาก็ใส่ลงไปเลยใส่พริกใส่หอมแดงเนาะ โอเคค่ะพี่น้องตำแหลกเรียบร้อยแล้วเขาก็มีหน่อไม้ดองของเราต้มจืดเรียบร้อยเขาก็ใส่หอยลงไปเลย เราใส่หอยลงไปก่อนเนาะเดี๋ยวเขาก็จะใส่อันน้ำยานางลงไปทีหลังเนาะเพราะว่าหอยนี่ค่อนข้างจะสุกช้าอยู่ประมาณต้มประมาณสัก5 นาทีค่อยใส่ข้าวเบื่อลงไปค่ะพี่น้อง ข้าวเบื่อกับน้ำยานางที่เราต้มเราตำเมื่อกี้นี้เนาะ อ่ะมาเบิ่งกันมาพี่น้อง ว้าวสีสันเป็นตาแซ่บขนาดเลยค่ะพี่น้อง ใส่แป้งนัวลงไปใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยจ้ะพี่น้องโอเคค่ะปลาแดกก็คือการใส่หลายกับโอเข้มเลยจ้ะเด้อ <laughs> เพราะว่าเขายังไม่ทันได้ใส่เกลือเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าบางทีหน่อไม้อะมันจะเค็มอยู่แล้วเนาะหน่อไม้ดองค่ะนะเขาก็จะเฝ้าใส่เกลือด้วยพี่น้องเลยให้เขาเดือดสักหน่อยก่อนแล้วเขาก็ชิมเนาะพี่น้องเนาะ กันกะว่าโอเคแล้วเขาก็ไม่ต้องเติมเกลือจ้ะพี่น้อง ไว้ให้เขาเดือดไปกันสักหน่อยมาใส่บวบแล้วก็เห็ดหูหนูลงไปเลยค่ะพี่น้อง ว้าว โอ้โหสี งามหลายพี่น้องหม้อบักใหญ่หนึ่ง หม้อยักษ์เลยเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อว้า ว้าว สี <laughs> เมื่อกี้ซิมแล้วจ้ะพี่น้อง รู้สึกจืดจังหน่อย ใส่เกลือลงไปนิดนึงเนาะพี่น้อง เอา เปิดกันเลยค่ะพี่น้อง บ้าว อ่ะ ใส่ผักอีเลิศลงไปเลยค่ะ ว้าว ไปเลย โอ้ อีเลิศลงไปแล้ว เอา ตามด้วยผักกะแยงกับผักอีตู่ แล้วก็หอมบัวพี่น้อง ดอกหอมบัว เพราะว่าผักอีตู่แล้วก็ผักกะแยงหรือว่าผักอีเลิศนี่นะพี่น้อง ใบชะพลูเนาะภาษาไทย ก็จะสุกไวจ้ะพี่น้อง มาตักกันเลยค่ะพี่น้อง โอ้ย หอมขนาดเลย ฮ้อนๆ จ้ะพี่น้อง พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ในรอบประมาณ 7 ปีได้แล้วมั้งเนาะ 7 ปีหรือ 8 ปีพี่น้อง บ่ได้กินหอยแบบนี้เนาะ ในรอบ 7 ปีได้แล้ว ปีนั้นนะเมือบ้านก็ได้กินอยู่จ้ะพี่น้อง หลังจากบ่ได้เมือบ้านก็บ่ได้กินเลย ขอบคุณย่าเด้อ ขอบคุณน้อง ขอบคุณอาเนาะ น้อง ไปพี่น้องไปกินนำกันพี่น้อง แซ่บๆ แซ่บก็แซ่บบ่แซ่บ <laughs> ก็สิกินเผื่อพี่น้องเด้อ ทุกสู่คู่สู่คนจ้า ไปไปไป แซ่บ